สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันในช่องมุก
เหมยพาเพลิน
พาเพลิน วันนี้นะคะ น้องไข่มุกกับน้องเหมยลี่นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ปิดเทอมกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวน้องไข่มุกกับน้องเหมยลี่นะคะ ก็จะพาไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดกันค่ะ
บ้านของพ่อหนูเองนะคะ
ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เราก็จะใช้เวลาเดินทาง แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าน้องไข่มุกเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ที่เที่ยวแรกของเรานะคะก็คือ
สะพานบุญหนองสูงค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ไปกันค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นสะพานบุญนะคะ ที่น้องไข่มุกและก็น้องเหมยที่จะเดินไปนะคะ ถ้าเดินไปจนสุดทางนู้นนะคะ ก็จะเจอพระอยู่ตรงกลางค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ
ไปกันค่ะ
ทางซ้ายกับทางขวานะคะ ก็จะมีน้ำรอบๆสะพานค่ะ
ใช่ค่ะพี่หมู
ก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายแล้วนะคะไข่มุกขอไหว้สักการะก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราได้ไหว้พระอุปคุตไปแล้วนะคะ
แล้วน้องไข่มุกก็จะส่งน้ำพระนะคะ นี่ค่ะ แค่เปิดก๊อกตรงนี้นะคะ น้ำก็จะออกมาเลยค่ะ
เปิดอีกเปิดอีก
เดี๋ยวเราไปชมที่เที่ยวต่อไปเลยนะคะ สถานีของเราต่อไปนะคะ นั่นก็คือ
หอแก้วมุกดาหารค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมมันข้างในเลยนะคะ เราจะพามาชมด้านล่างก่อนนะคะ อันนี้อันเป็นใหญ่ๆนะคะ จะเป็นกระดูกขี้ปลาวาฬนะคะ แล้วอันพวกนี้นะคะก็จะเป็นฟันกรามช้างค่ะ
สามส่วนในตู้นี้นะคะจะเป็น
จระเข้กับหนังงูเหลือมนะคะ
จระเข้กับหนังงูเหลือมค่ะ ว่ายได้ ว่ายได้ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ชมข้างล่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปชมข้างบนกันค่ะ แต่เราไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะคะ เราต้องเดินขึ้นค่ะ เพราะลิฟต์เสียค่ะ ตามมาเลยค่ะ
โอ้มันไดขึ้นอะอะไรเมื่อยอะ เมื่อยเหรอ
นี่ก็คือชั้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นชุดประจำเผ่าต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ถึงชั้นที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ ยังต้องขึ้นบันไดไปอีกค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นบันไดกันไปต่อเลยนะคะ น้องไข่มุกพักกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ เรามาส่องกล้องดูประเทศลาวกันก่อนนะคะ แย่งกันดูใหญ่เลย ไหน เห็นอะไรบ้างไหม สนใจที่ไหนอ่ะ ไหนดิ ไหน
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยมันต้องส่องทางนี้หรือเปล่า
ที่ไข่มุกไม่แตก
ส่องทางนี้ ตาเหมยดีด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยหนูเห็นโลกแล้ว
เหมือนที่เราไปดูดิเหมือนจะเห็นปลาผี
หนูเห็นโลกแล้ว
โลกอะไรอะ โลกอะไรเหรอ
โลก อย่าเพิ่งหนูยัง
นี่โลกเหมือนโลก
อุ้ยมันเห็นโลกแล้ว
I can't keep a secret good. Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.
I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow.
I can't keep a secret good. Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the
ตอนนี้เราก็ถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ ชั้นบนสุด ชั้นบนสุดก็จะมี
ก็จะมีพระให้กราบแล้วว่าไหว้นะคะ เดี๋ยวน้องไข่มุกจะไปกราบไหว้ก่อนนะคะ แล้วก็ จะขอพร ให้ทุกท่านที่รับชมน้องไข่มุกอยู่นะคะ ตอนนี้น้องไข่มุกแล้วก็น้องเหมยลี่นะคะ สามารถทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องไข่มุกขึ้นมาจนสูงสุดของหอแก้วแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ตลาดแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะว่าตลาดมีอะไรบ้างนะคะ
แล้วที่เขาขายกันประจำนะคะก็จะเป็น เสื้อผ้าค่ะ ตามมาดูกันเลยนะคะ
จามเฉยเลย
เอาตัวนี้ ไป อ๋อ ปิดเกียวยังเดียว
งานมาจากกง นั่งเล่นเหรอทำไมเนี่ยตรงนี้
โกวาที่นี่ก็มีนะคะ
ก็มีนะ
อะไร
เป็นมัดเมลโล่เป็นขนมไม้ก็มีค่ะลูก
โอ้ยคนนี้เพิ่มนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมหยอดลบไปตอนแปดสิบครับ
อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่น้องไข่มุกและน้องเหมยลี่นะคะ อยากพามาชมนะคะ นั่นก็คือ
น้ำตกป่าโตนค่ะ
แต่น้องไข่มุกไม่แน่ใจนะคะ ว่าด้านในจะมีน้ำอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ น้องไข่มุกแล้วก็น้องเหมยลี่นะคะ ก็ได้พามาที่น้ำตกตาดโตนแล้วนะคะ แต่ ไม่มีน้ำเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะคะ ก็เลยไม่มีน้ำค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายโขดหินแทนก็แล้วกันนะคะ
ใจต้องทำยังไงช่วยบอกผมที
พี่บ่าวตัวดำละอวมแม่งามครั้งจะสนใจหรือเปล่า อยากบอกชอบสาวกลัวเธอไม่สนไอ้คนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่แค่ต้องทำหรือดี ลองแลสักทีลองแลสักทีไม่มีเสียใจ
ถึงตัวจะดำแต่ว่าหัวใจพี่ไม่ลอก บ่าวไม่หัวหมอบ่าวไม่อรอเชื่อได้น้องมือไม่ใช่แกล้งแรงพันโน้นพันนี้หน้าตาไม่ดีพี่ไม่บ้ายอรักจริง ก็ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้โอ้แม่ชมตรูบ้านอยู่ที่ไหน รักเธอทั้งใจต้องทำยังไงช่วยบอกผมที
พี่บ่าวตัวดำละอวมแม่งามคำจะสนใจหรือเปล่า
น่ากลัว
อยากบอกชอบสาวกลัวเธอไม่สนไอ้คนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่แค่ต้องทำปรือดี ลองแลสักทีลองแลสักทีไม่มีเสียใจ
ถึงตัวจะดำแต่ว่าหัวใจพี่ไม่ลอกลอ บ่าวไม่หัวหมอบ่าวไม่อรอเชื่อได้น้องเออไม่ใช่แกล้งแรงพันโน้นพันนี้หน้าตาไม่ดีพี่ไม่บ้าโยรักจริง ก็ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้โอ้แม่ชมตรูบ้านอยู่ที่ไหน รักเธอทั้งใจต้องทำยังไงช่วยบอกผมที
พี่บ่าวตัวดำละอวมแม่งามคำจะสนใจหรือเปล่า อยากบอกชอบสาวกลัวเธอไม่สนไอ้คนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่แค่ต้องทำปรือดี